สวัสดีค่ะ กลับเข้ามาสู่ Angel's Tale part ที่สี่กันแล้วนะคะ ก็ ขอบอกเลยว่ากว่าจะได้ cast เฮ้ย เดี๋ยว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  ขออภัยค่ะ กดผิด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  กดผิดกดผิดไปกดเริ่มเกม สติสตังตอนดึกนี่มันหายไปหมดแล้ว เวลาท้องถิ่นของหนูนี่สามทุ่มแล้วนะ ก็ อืม อย่างที่เห็นค่ะ ตอนที่แล้วมีคนแอบมาทุบหลังเราใช่ไหม ก็ แน่นอนค่ะ ถ้าใครดูจนจบจะรู้ว่า นางสาวกัลยา มาทุบหลังเรา ด้วยความ <laughs> โมโหอย่างที่เห็นค่ะ อืมอ้าว ไปเฉยเลย ว่าแต่สัญญาอะไรแล้ววะ เอาเถอะค่ะ อืม นั่นสิ ริริ เย่ สว่างโร่ขึ้นมาทันที ฟ้าไม่อยู่เหรอ เอาจริงอะ เอ๊ะเราออกไปตอนเที่ยงเอ้ยเราออกไปตอนเที่ยงใช่ปะ ฟ้าก็ ออกไปก่อนเที่ยงอะดิ แล้วตอนนี้มันดึกแล้วนะ พระเอกเราใช้เวลาตัดพ้อ <laughs> อีกแล้วค่ะ เยี่ยมเขาง่วงแล้วพระเอกเราง่วงแล้ว วันพุธที่หกมิถุนายน ครับ นี่เกิดอะไรขึ้น ฟ้าทำอะไรลูก ฟ้าทำอะไร โอ้ยังถามว่าเป็นอะไรอีก เรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเพื่อ พี่นี่อยากร้องเพลงทำเพื่อขาย ก็รู้ตัวดีนี่ ฟ้าจำได้ และฟ้า ทำให้มันเหมือนเดิมได้ปะล่ะ น้องฟ้า ทำเรื่องเปิ่นซะแล้วค่ะ อืม อ่า <laughs> เยี่ยม พี่เอกเราทำดีนะคะ เวลามีเรื่องโมโหอะไรนี้ออกไปข้างนอก เซฟก่อนแบบ มีคนมาเล่นซนที่ทีวีเหรอ คงรู้สึก อันนี้เดียว เผื่อมีคน เล่นซน คงจะ แฮปปี้มีความสุข ถุย กดแทบบ้า เสียใจสุดซึ้ง อันนี้ดราม่าไป มีความสุข เออ โกรธอะ จำ เพลงเราโดดเรียนอีกแล้วนะครับผม สิ่งที่ทำได้คือมีแค่โดดเรียน ถามว่าพระเอกเรามีนอน มีโดดเรียนแล้วก็ ชน <laughs> หวังว่าคงไม่ใช่ตัวประหลาด คล้ายๆตัวสีชมพู หรืออะไรนี่นะ ขอเป็นผู้หญิง โอ้พระเจ้าช่วย โอ้พระเจ้าจอร์จ ขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะคุณลุงขอโทษค่ะ วลี มีคำตอบไม่ตอบอันเดียวงั้นไม่ต้อง save หรอกนะ save ไว้หน่อยก็ดี เออไม่ใช่ดิอันนี้มันโหลดเล่นต่อ save อยู่ตรงนี้ ลุงมันจอมยุทธเหรอ ไม่น่าใช่นะ ลุงน่าจะเป็นแบบว่าเป็นผู้มีพลังพิเศษมาฝึกเราอะไรประมาณนี้ไง นะ ขายกล้วยแขกโอ้ ลุงไปขายขีปนาวุธนายไกลลุงไปขายผีปนาวุธไม่ยังจะน่าเชื่อกว่า งงงั้นมั้งครับลุง <laughs> โหลุง ต่อยผมเปล่า นี่ลุงยกสีเคลียร์เองมันก็ได้นี่แน่ วิ วิทูรี่บานาน่า อ่ะวิตาลีบานาน่า ชื่อ โอ้ภูมิปัญญาสากลของลุงเอาพูดไม่ออกเลยวะ อือฮะ เงา วัด แน่นอนลุง อ้าวแล้วไหนสรรพคุณกล้วยแขกของลุงล่ะ ลุงช่วยสรุปแป๊บดิ ไง อ่า อ่า ผมขอเป็นกล้วยที่ขายออกโดนเขากินดีกว่าอยู่กับลุงดีกว่าครับ อืม เอา มันไม่เกี่ยวละมั้งลุง ไปขายคุณพ่อคุณแม่คุณค่ะ คุณลุง ไปขายพ่อแม่ลุงนะครับ อืม อืม ผมอยากจะกลับตั้งนานนะครับลุง อืม ผมไม่อยากพบคุณลุงครับ ผมไม่อยากพบคุณลุงอ่ะนั่นไง คุณลุงเล่นกูแล้ว ลุงเล่นกูแล้ว อ่า ฟ้า แล้วก็ประกอบกับไม่ได้นั่นไง ดีมาก ชอบเสียงชอบแบบว่าให้ฟ้าขยับปากตอนบู๊มันดูยาวดี ก็น่าจะใช่นะ ยัง <laughs> ข้าวไข่ดาว <laughs> ฟ้าประจำทำอะไรก็กินแต่ข้าวไข่ดาวนะ อืม เออ นั่นสินะ <laughs> เหมือนกับ อะไรนะเนี่ยไอ้ดราก้อนเควสอะคุณได้รับ อะไรคุณได้รับสมุนไพร หนึ่ง ชิ้น ดูเหมือนจะเป็นซากศพธรรมดา อะไรพวกเนี้ย ผมได้รับข้าวไข่เจียว เอ้ยไม่ใช่ถุยข้าวไข่ดาวหนึ่งจาน ใช่ ทำไม เปล่า ฮะฮะ อ้าว อืม อะไรนะ ปีศาจในรูปแบบเมตาฟอร์ม เมตาฟอร์มสำหรับต่อสู้ แสดงว่า ไอตัวนั้นน่ากลัวมากเลยสินะคะ เยี่ยม เหมือนเราจะต้องให้ฟ้า ปกป้อง มีให้เรียกอีก เราต้องเซฟก่อน ตะลุง เงียบเลยตะลุง น่าจะถามดีกว่านะ ฟ้าร้องเพลง อาจจะแบบว่า กด underscore เร็วนะคะ เพราะว่าเป็นคนอ่านตัวหนังสือไวมาก ไวมาก ไวมาก ไวมากจริงๆจนตัวเองอยากอึ้งก็ ถ้าใครอ่านไม่ทันก็กด stop อ่านได้นะ ใครที่ไม่เข้าใจคำพูดคำไหนก็กดย้อนแล้วก็ฟังดูอีกทีนะคะ บอกไว้ก่อน เข้าสู่วันพฤหัสบดีที่เจ็ดมิถุนายนค่ะ พศไม่ปรากฏแน่ชัด นั่นเล่นไปแล้ว เช้าวันใหม่เยี่ยม เนี่ย ตื่นแล้ว กราบกราบ ขออภัยค่ะ แมวน้องหมีที่เลี้ยงไว้มันกระโดดขึ้นมา เลยตกใจนิดหน่อย น้องหมีมันชื่อ อ่า เสือโคร่งค่ะ <laughs> เป็นแมวไทยไทยตัวผู้ อย่ามาเล่นอย่างนี้อีกนะลูกจำไว้ โอ้ฟ้าใส่ชุดนักศึกษา สงสัยวันนี้ฟ้าจะต้องไปเรียนกับเรานะคะ ไหน เยี่ยม ได้ครับ น่าไง ยายกัลยา น้ำเปล่านะ อ้าวพี่มิสตี้ เพื่อนผมอะครับ ขายแล้วเชียวว่าต้องโดนกัลยาชก แสดงว่ากัลยานี้น่าจะแอบชอบเรา หรือเรามโนไปเอง <sighs> เนี่ยนะ ไม่ใช่แฟน พี่มิตตี้นี่ตัวขับลาบตอนเราจะจีบกัลยาทุกทีเลย อ๋อ พระเอกของเรารู้สึกเหมือนจะเรียนไม่ค่อยทันเพื่อนนะคะ เอาละ เย็นแล้วมาอีกทีก็อ้าว ฟ้าเป็นไรอะ ฮะ ทิ้ง อ้าว ทำไมอะ อุ๊ย อ่านไม่ทันเลย เมื่อกี้กด ค้างไว้ เออ เมื่อกี้เขาอ่านว่าอะไรนะ อ๋อ แสดงว่าคุยกันเรื่องในที่ฟ้า นั่นกับพวกปีศาจสินะ นั่นไง เห็นแม้นางฟ้าน่าจะมีหลายประเภทแหละ ฟ้าปกป้องได้ ไม่อยากให้ฟ้าได้รับบาดเจ็บ ไม่อยากให้ใครต้องเดือดร้อน เฮ้ย ระบบชะตา เออ คิดอยู่ ตัวขัดบรรยากาศโรแมนติกมาเลย นี่ไอตัวนี้มาแล้ว เออ อุ้ย ดูวันนี้ดูโหดร้ายกว่าเดิมนะ <coughs> เดี๋ยวเราจะพากย์เสียงฟ้า พี่ชายหนีไปแล้ว ฟ้าตะโกนบอกกับผม ไม่มีทางแบบนี้ ปยอ ไม่พาก การต่อสู้อันร้อนแรงดุเดือดอะงำ ลี ปล่อยนะปล่อย ลี ถ้าเทียบจากขนาดตัวแล้วเจ้าตัวสีชมพูนี่ใหญ่มากเลยนะ งำ อ๊ะ ฟ้า อยากจะสู้อ่ะ แต่ เซฟไว้ก่อน <laughs> อยากจะสู้กับมันว่ะแต่ว่าคิดว่าคงสู้ไม่ไหวอะแต่ถ้าหนีฟ้าจะเป็นยังไงวะ อยากจะสู้อ่ะ พี่รักฟ้านะแต่พี่ต้องเอาตัวเองให้รอดก่อน แหน่ เออจริงด้วยนะเป้าหมายของมันอยู่ที่เรานี่เนาะ เดี๋ยวก่อนค่ะขออภัยนะคะ อืมเราก็เปิดเสียงประกอบไว้นี่นาเวลาชนมันน่าจะคลิกสิสิ คุณนาย วงแหวนแล้วก็สั่ง โอ้โห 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 รู้สึกจะเกิดการ น่ะ อ่ะ จะไปกับ chapter หนึ่งใช่ไหมคะ จะไปกับ chapter หนึ่งค่ะแล้วเรามาต่อบทที่ chapter สองเหมือนปีศาจใน รอบหน้านะคะเพราะว่า <laughs> รู้สึกว่ามันจะเริ่มง่วงแหละ <laughs> แถมยังโดนกวนอีกต่างหากก็ ใครคะเนี่ยผมสีชมพู เอาเป็นว่า เรามาเจอกันใน chapter ที่สอง อี พี หน้าละกันค่ะสำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนนะคะแล้วเรามาเจอกันใหม่ ดีกว่าเนาะ เซฟบันทึกทับเลย ไปแล้วค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายไม่ใช่ลุงน้องฟ้า <laughs> น้องฟ้า <laughs>